ขอใจสายหวานเช่นเคยนะคะ วันนี้มาพร้อมกับความหอมๆของกล้วยหอมในรูปแบบของขนมไทยนะคะ ที่คลุกมะพร้าวได้รสชาติทั้งหอมหวานมันอร่อยลงตัวทีเดียวค่ะ หาทานยากในท้องตลาดนะคะ ยิ่งคลุกมะพร้าวเยอะๆยิ่งอร่อยนะคะ เนื้อขนมนุ่มละมุนมากๆเลยค่ะ รสชาติอร่อยลงตัว เทคนิคและเคล็ดลับที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ เป็นสูตรสำหรับทำขาย เราสามารถที่เราจะทำทานเองหรือทำขายก็ได้เลยนะคะ รับรองลูกค้าติดใจแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ malamo kitchen จะชวนมาทำขนมกล้วยหอมนะคะ ในรูปแบบของขนมไทยเราอาจจะคุ้นชินกับการรับประทานขนมเค้กกล้วยหอม หรือในรูปแบบของการทำเป็นเบเกอรี่ต่างๆนะคะ แต่วันนี้ขอนำเสนอในรูปแบบขนมไทย ซึ่งก็มีรสชาติอร่อยมากๆค่ะ หอมหวานมันอร่อยลงตัวทีเดียวนะคะ เราจะทำเป็นแบบขนมกล้วยหอมคลุกมะพร้าว มาดูส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง แป้งข้าวเจ้า แป้งเท้ายายม่อม แป้งมันสำปะหลัง น้ำตาลทรายขาว เกลือป่น กล้วยหอมสุก กะทิ เราใช้กะทิอร่อยดีนะคะ น้ำสะอาด ถาด 8x8 นิ้วสำหรับนึ่งนะคะ ก่อนที่จะไปเริ่มลงมือทำ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม malamo kitchen เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำกล้วยหอมไปปอกเปลือก แล้วก็ชั่งน้ำหนักตามที่เราต้องการค่ะ นี่เป็นกล้วยหอมที่เราปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ชั่งน้ำหนักมาแล้วค่ะ พักไว้ก่อนนะคะ เราจะมาผสมแป้งก่อนนะคะ เทแป้งข้าวเจ้านะคะ ลงในหม้อผสมเลยค่ะ แป้งเท้า แป้งมันสำปะหลัง สูตรนี้ไม่ต้องนวดแป้งนะคะ ใช้ทัพพีคนให้แป้งทั้ง3ชนิดเข้ากันเลยค่ะ เมื่อแป้งเข้ากันดีแล้วเราจะใส่กะทิเลยนะคะ น้ำสะอาดค่ะ คนให้แป้งละลายเป็นเนื้อเดียวกับกะทินะคะ ไม่เป็นเม็ดค่ะ เมื่อคนแป้งละลายดีแล้ว เราจะนำไปกรองนะคะ ให้ได้เนื้อแป้งที่เนียนแล้วก็สะอาดค่ะ แป้งที่กรองแล้วเนื้อจะเนียนนะคะ เราจะพักไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้เราจะบดกล้วยกันนะคะ เราจะบดกล้วยด้วยการขยำนะคะ เราจะไม่ใช้วิธีการใช้เครื่องปั่นค่ะ เพราะถ้าใช้เครื่องปั่นนะเนื้อจะละเอียดมาก แต่ว่าสีจะออกคล้ำ สีไม่สวยนะคะ แล้วก็จะไม่ได้ฟิลของเนื้อกล้วยค่ะ การที่เราบี้กล้วยแบบนี้ เวลาที่ทานแล้วจะได้ฟิลของเนื้อกล้วยอยู่ด้วย สีของกล้วยหอมจะให้สีเหลืองสวยงามมากเลยนะคะ และให้กลิ่นที่หอมมากด้วย กล้วยบดของเราใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเทใส่ลงในหม้อผสมเลยนะคะ ในการที่จะทำให้เนื้อกล้วยกับน้ำแป้งเข้ากันดีนะคะ เราใช้ทัพพีคนแล้วก็ถ้าหากว่ามีกล้วยที่ยังเป็นก้อนๆอยู่บ้าง เราจะใช้ทัพพีบี้ออกให้หมดนะคะ เพื่อให้ได้เนื้อขนมที่เนียนค่ะ ตอนนี้เนื้อกล้วยกับน้ำแป้งเข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะใส่น้ำตาลทรายขาวลงไปเลยนะคะ เกลือป่นค่ะ คนอีกครั้งหนึ่งให้น้ำตาลและเกลือละลายและเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เคล็ดลับนะคะ คนไปทางเดียวกันเสมอค่ะ จะได้เนื้อขนมที่เหนียวนุ่มค่ะ เมื่อน้ำตาลและเกลือละลายดีแล้วนะคะ เราจะไปเตรียม นำน้ำใส่ซึ้ง ตั้งไฟเปิดแก๊สนะคะ ในระหว่างนี้ก็พักแป้งไว้ก่อนค่ะ นำน้ำใส่ซึ้งตั้งไฟให้เดือดนะคะ น้ำเดือดแล้วเปิดฝาซึ้งออกนำถาดมาใส่นึ่งถาด 5 นาทีนะคะ ครบเวลาแล้วเราจะนำแป้งมาหยอดใส่ถาดเลยค่ะ เทแป้งใส่ในถาดและปรับระดับถาดอย่าให้เอียงนะคะ เสร็จแล้วเช็ดฝาซึ้งแล้วปิดฝาซึ้งจับเวลานึ่ง 45 นาทีด้วยไฟกลางค่ะ ตอนนี้ขนมสุกแล้วนะคะ ได้เวลาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนำออกจากซึ้งแล้วไปผึ่งไว้ให้เย็นนะคะ ขนมที่เราพักไว้จนเย็นแล้วนำมาตัดเป็นชิ้นๆเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราจะนำมาคลุกกับมะพร้าวนะคะ มะพร้าวขูดเส้นสีขาว ที่เราสั่งขูดมาจากที่ร้านนะคะ มะพร้าวนี่เราจะโรยเกลือเล็กน้อยและนำไปนึ่งเพื่อยืดอายุขนม สำหรับเทคนิคเรื่องของมะพร้าวนะคะ มีอยู่แล้วในคลิปนึ่งมะพร้าวลอยขนม ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะนำขนมมาคลุกกับมะพร้าวเลยนะคะ เนื้อขนมที่ออกมาก็เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ วิธีการทำของเรานะคะ เนื้อกล้วยจะเข้าไปในเนื้อแป้งจนเป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมดนะคะ ไม่แยกชั้นค่ะ สีสวยกลิ่นหอมมากเลยนะคะ คลุกกับมะพร้าวให้ทั่วชิ้นนะคะ เราจะได้รสชาติที่ทั้งหอมหวานมันอร่อย เนื้อขนมที่ดีนะคะ จะต้องไม่แห้งและไม่แข็งจนเกินไปนะคะ ไม่งั้นจะคลุกมะพร้าวไม่ติด เรื่องของแก๊สที่นึ่งก็มีความสำคัญนะคะ ถ้าหากว่านึ่งไฟแรงเนื้อจะเละ ถ้าหากว่านึ่งไฟอ่อนเนื้อจะแข็งเกินไป ความอร่อยที่ลงตัวของขนมเรานะคะ ได้ความหอมความหวานของเนื้อกล้วย ผสมผสานกับความมันของมะพร้าว ทำให้ได้รสชาติที่อร่อยมากๆค่ะ เป็นเนื้อเดียวกันไม่แยกชั้น จะได้ทั้งความนุ่มและความอร่อยนะคะ แต่ถ้าเนื้อขนมแยกชั้น จะ รสชาติจะไม่ลงตัว เพราะว่าฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแป้ง ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นกล้วย จะมีความแข็งความด้าน เนื้อขนมของเราจะล่อนออกจากถาดได้ง่ายๆเลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมัน ใช้เทคนิควิธีการนึ่งแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมกล้วยหอมของเรา ยิ่งคลุกมะพร้าวเยอะๆยิ่งอร่อยนะคะ เนื้อขนมนุ่มละมุนมากๆเลยค่ะ รสชาติอร่อยลงตัว เทคนิคและเคล็ดลับที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ เป็นสูตรสำหรับทำขาย เราสามารถที่เราจะทำทานเองหรือทำขายก็ได้เลยนะคะ รับรองลูกค้าติดใจแน่นอนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้กับ malamo kitchen เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกความคิดเห็น ขอบคุณทุกการรับชม สวัสดีค่ะ